สวัสดีครับธงชัยเบนซินเล็กนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันกับ ว่าวสองห้องนะครับว่าวแม่ลูกนะครับ กับ ลมฤดูร้อนครับ โหดเลยครับ นี่ เรามา test ว่าวสองห้องครับ มา test ว่าวสองห้องกับลมฤดูร้อนนะครับ พายุ <laughs> ลมพายุ มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงเอาหางมาเลย ครับ
สนุกค่ะ
สนุมานะ
เดี๋ยวขอสนุกกัน
ไม่ไม่ ไม่ต้องใส่หางก็ได้มั้งเนี่ย
นั่นดีพ่อ
พ่อใส่หางไว้
ว่าวสองห้องกับลมฤดูร้อน
พ่อครับใส่หางไว้บ่นี่ ว่า
เอาพ่อคือว่าเสียบลงน่ะ
เออเมียนมาโอ้โห
พ่อครับใส่หางไว้บ่
ใส่เลย ก็หลังจากที่ทำมาแล้วไม่ได้ลอง เพราะวันนี้มาเจอลมเฮ้ย มาเจอลมฤดูร้อนนะครับก็เลยจัดซะเลย เขาได้ปะวะ นี่ว่าหักอยู่ พ่อเราไงนี่ พ่อว่าเดี๋ยวเราใส่ แต่ก่อนก็จะลองแต่ว่าวจุฬานะครับมันรู้สึกว่าตัวเองทำ ไม่ผ่านสักรอบ มาลองว่าวสองห้องดู เอาขึ้นแน่นเลยเขาได้เอามีดมาบ่ดิ เอาใส่หัวสิเลยเนาะ
บ่ จะบ่หลุดสติ
ว่าเป็นยังไง
เขาหลุดสั่น
มันพอกันบ่ละเนาะทาง
พ่อกันบ่ได้
อันนี้ก็เป็น
จัก
เขาเรียกอะไรตัวหุ้มเอาขึ้นมัดไก่เลย
ใส่กระตุ้นเลยแม่ แม่บอก
ตัวไอ้ ตัวไอ้ตัวห่อ
มาเขามาอีก
ยางนอกมอเตอร์ไซค์ เราดึงไปมันพอกันเด้อ ตากล้องกับเรียนเพราะตากล้อง เดี๋ยว โอ้สองห้องครับ
เป็นจะขึ้นบ่บุ
เอาไอ้ เมตรห้าสิบ
พ่อขยับมานี่มันสิถือกันไหมพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นลมมันเป็นลมฤดูร้อนนะครับ พายุ พอกันบ่
รอดูครับรอดู
พอกันบ่ พอกันบ่
มันจะลอยแบบอีเลวิ่งอีวิ่ง
พอยุ่นบ่ เอามาเอาเอาไปเบิ่น
ไปอันมองนั่นก็ได้
ตานู่เป็นจังซี่ มันเกิงบ่ล่ะเป็นจังซั่น
จักมันจะบ่หนักหัวสติ
เดี๋ยวเอาไปฟาดเป็นขั้นสูงๆยังไงก็ได้ อ่ามาลุ้นกันครับว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ตัวนี้ไม่มีสูตรนะครับ <laughs> เมตรอะไรเมตรห้าสิบ แต่หัวเสียบหรือไม่เรียกว่าเป็นแต่หัวเสียบวะ เชือก ว่าวสองห้องฤดูร้อน ว่าวสองห้องว่าวแม่ลูกกับลมลมฤดูร้อน เอาละเอาละ พร้อมไป หนึ่งสองไป
โอ้โหขึ้นดีว่ะขึ้นดี พี่บอกขึ้นดี เป็นไหนนี่ว่าแล้ว
เอ้ามันเป็นอย่าง อ่า เอาลมเสียงตัด ทางท้ายคือว่ามีลม แต่ลูกกับว่าดัง โน่บ่หมุนสนุก
โอ้ยมาสีด้วย อันนี้หอดลมนะ
โนมา ทายเนี่ย
โบโบ
ไปหาคนเล่นบ้าง
เอาลมคือบ่มี นี่ ลมคือมีอยู่มันคือบ่กินลมโอ้ ฮะ
ไปเละไปเละไปเละเอาลงเอาลงแม่พ่อเอาลงก่อน
คือเป็นหนังสัตว์ ไปไหมนะ เอาไปให้น้องไทยลูก เดี๋ยวขึ้นกัน ลากไปไกลๆแล้วในซีเมนต์มันเหมือนเป็นล่มกด
โอ้ย วนต้องเล่นกัน
ในบางทางล้มใน โอ้เราไปทางนั้นเป็นล่มเมียงวะ หรือว่าลอยถวย
คือสีร้อยใจว่ามันขึ้นแล้วเรียบพอเมื่อกี้
พี่นาย เบิ่งทางล่มโน่ไทยไม่ต้องเรียน ไทยไหมบอกลาไทยไหมเอาละตรงไปเลยบัดนี้ถอยหลังตรงไปเลย
พอซุปบ่
บ่ไทยดีๆ ซุ่มจักหน่อยก็ได้หันซุ่มเป็น เออหมุนหมุนสนูน้ำแน่ หมุน เอาไป หนึ่งสองไป
พ่อขอเล่นได้ปะ สิไปทายอยุน้ำไหนเนาะเพราะว่า
มันก็เป็นลมแห้งๆอยู่มันก็บ่ขึ้น
นั่น สิไปทายตอนไหนขึ้นเนาะ
บอกในลากลงมาเหมือนเก่าสิครับ
นายลากลงมาหมองเก้า
เอาคือว่าสนุก
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวขออยู่ข้างหลังก่อน
ลงก่อน ลงไปเนี่ย บ่ไปเอาไว้ ยังก่อน
อีสานบ้านเรานะครับ เล่นว่าวอีสานบ้านเรา ขึ้นกันแทเลยนะครับ กึ๊บอ่า
บ่ไปเอาอันนั้นออกแป๊บเดียว
เนี่ยไปเอาสนุกจะเข้าไป ลมแรงข้างบนลมไม่มี สามารถโล ทำว่าวเล่น พายุฝนนะครับพายุฝน ว่าวลอยทหาร ว่าวลอยทหาร สูตรใหม่ มาแล้วนะครับ ลมแรง ลมแรงข้างบนลมแรงไม่มีลมมาทางจีเวน รัวมันนะโซเลเกง โอเลโมปปาโลเกโซลีโวนลมแรงมากเลยนะครับลมแรง ลมแรงลมแรงที่สุดในนะคะ เดี๋ยวในโนสีนับสองสองสามสองหนึ่งมานี่ เบื้องในโนสีนับ สามสองหนึ่ง ขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สูงมากเลยนะครับ พ่อ ไปพูดเลยพ่อ พ่อบอกแต่ ใครบอก
ผู้ใดม่วนเสียก
เอานี่นาย นาย
ไอ้จับซอยน้องนะ
เดี๋ยว ฟังเนี่ย อีเบอร์เรียนกับตาย
เอาลมของเครื่องเป็นจังซี่วะ
พอมันขึ้นดีจะกับจุฬาบ่อันใดขึ้นดีกว่า
ชัก <laughs> ปีกแข็งติว่าคือเป็นจังซี่ เอามันคือเป็น
ก็ลงมุมี
มันมันเป็นลมมีหยังบุพุ่นว่าวเขาเจ้าก็ขึ้นเด้อล่ะ
ใส่
พูน
บ่ไอ้เทียมตัวนั้น
สองห้อง
เห็นบ่พุ่น
บ่ไอ้เทียมพ่อ
พุ่นเลยครับพุ่นเด้
พ่อพ่อมันเทียม
เอ้า มันบ่ถึงลมติ
คงบ่เห็นดอกโอ้พุ่นเด้พุ่นเด้
แสดงว่าแมน
เห็นมันนั่นว้าวว้าวว้าว แม่เห็นบ่ว้าว พอสต็อปหรือเปล่า
เดี๋ยว มันจะได้หอดลมติวะ มันจะได้เจียดลมบ่ นั่นแหม ลงแล้วแหม ว่าสนุตกสนุตก เอาคือเปลี่ยนจังซั่น คือไหน บ่ถึงลมติ
หรือว่ามันต้องมัดหัวมันเฮ้ย
เออ
โน่ตามตามไปเลยฮะมันหลุด โน่ตามไป
ก็เรียบนี่
เสียบบ่แน่นติไหน
ตามไปในเสียบ
แน่นอยู่ดิ
เอาลมก็เปิดเอาก็ไปจังซั่น
เรียนไปเอา
เอาไม่ไปเดี๋ยว เดี๋ยวเอาลงเลยพูนลากไปพุ่นเลย
สุดนั่นน่ะนี่แต่
เออลากไปเลยเดี๋ยวพ่อบอกบอก อย่าเป็นเศร้าเสียกไหมล่ะของตายของเด่น
แล้วผู้ใดจะหมุน
เนี่ยเนี่ยบักโน่ไหม
ผู้ใดจะหมุนล่ะ
เอาบักโน่คือของเสียก นั่นสนุตกเหรอเห็นวัน ปึ๊บ
สต็อปได้ปะ
เออหยุดอันนี้เลยกัน <laughs> เด็กน้อยสองคนนี่เรียนน้ำว่าวแล้วบัด อย่างแรงแยงแรงแยงอยู่เนาะ ขึ้นก็บ่ขึ้นมัน เอา ล่มไปทางหนึ่งว่าวมาทางหนึ่งวันนี้ เดี๋ยวไปตั้งเข้าใหม่กันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เป็นน้ำเข้ามันนั่นล่ะ ขนาดล่มมาพี่เด้อพี่ ว่าวยังเองไปไล่คาง เป็นน้ำเข้ามันเข้าพอดี สำนีเด้อพี่น้องมาดิ